สวัสดีครับแฟนผีแดงทุกท่าน วันนี้ช็อตเด็ดผีแดงก็จะมาขอพูดถึงกรณีของดอนนี่ฟันเดอเบกกันนะครับ ซึ่งจากนัดล่าสุดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาเสมอเชลซีไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์อ่านัดนี้ก็มีประเด็นนะครับก็คือเมื่อตอนที่กล้องจับภาพไปที่ดอนนี่ฟันเดอเบกเนี่ยทำให้แฟนบอลแมนยูไนเต็ดหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างรู้สึกไม่ค่อยพอใจนะครับที่เอ่อโอเล่กุนนาโซชาเนี่ยไม่ได้ส่งเขาลงสนามในเกมนี้ทั้งๆที่แฟนบอลหลายคนมองว่าเขาควรจะลงสนามเป็นตัวจริงด้วยซ้ำ ก็หลังจากจบเกมเนี่ยปาทริกเอฟราอดีตตำนานแบ็กซ้ายปีศาจแดงเนี่ยถึงขั้นออกมาวิจารณ์ถึงกรณีนี้เลยนะครับซึ่งเอฟราก็พูดว่า ดอนนี่เนี่ยต้องนั่งอยู่ท่ามกลางสายฝนดูแม็กโทมิเนและเฟร็ดวิ่งกันอย่างบ้าคลั่งในขณะที่ทีมเก่าของเขาอย่างอาแจกเนี่ยก็บุกไปถล่ม วี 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 เวโลถึง สิบสาม ประตูเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรแล้วตอนนี้ดอนนี่เขามานั่งทำบ้าอะไรอยู่ที่นี่เนี่ยเราใช้เงิน สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อซื้อเขามานั่งสำรองนี่เหรอโซชานี่บ้าไปแล้ว อ่านี่ก็คือคำพูดของปาทริกเอฟว่านะครับที่พูดถึงกรณีของดอนนี่ฟันเดอเบกนะ ซึ่งฟันเดอเบกตั้งแต่ย้ายมาให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยเราจะมาดูสถิติการลงเล่นของฟันเดอเบกในพรีเมียร์ลีกกันนะครับซึ่งลงเล่นในนัดที่เจอกับคริสตัลพาเลซไปทั้งหมด ยี่สิบสาม นาทีก็คือเกมแรกของฟันเดอเบกแล้วก็สามารถยิงได้หนึ่งประตูเลยทันทีนะครับในเกมนั้น ต่อมาก็เป็นเกมกับไบรตันครับได้ลงมาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้ว ต่อไปก็เป็นเกมกับสเปอร์นะครับได้ลงมาในช่วง ยี่สิบสาม นาทีสุดท้ายซึ่งตอนนั้นเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เหลือ สิบ คนแล้วแล้วก็โดนสเปอร์เนี่ยถลุงไปกว่าครึ่งโหลนะครับในเกมนั้นส่วนนัดล่าสุดก่อนที่จะมาเจอกับเชลซีเนี่ยก็ได้ลงเป็นตัวสำรองนะครับไปเจอกับนิวคาสเซิลในนาทีที่สิบสี่ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากฟานเดอเบกลงมาเนี่ยในช่วงท้ายเกมทีมเนี่ยรัวประตูได้ถึงสามประตูเลยนะครับทำให้ทีมเนี่ยเบียดเอาชนะนิวคาสเซิลไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็เกมกับเชลซีก็ไม่ได้ถูกรับเลือกให้ลงสนามนะครับซึ่งก็เป็นที่ไม่พอใจของแฟนบอลหลายๆคนแน่นอน คำถามนี้ก็คงจะเกิดขึ้นกับแฟนบอลหลายๆคนแล้วครับว่าโอเล่กุนนาโซชาเนี่ยจะเลือกใช้เขาลงตัวจริงเมื่อไหร่ก็ต้องรอลุ้นกันละครับว่าโอกาสของฟันเดอเบกกับการลงเล่นในสนามเต็มเกมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะมาเมื่อไหร่แล้วรูปเกมจะออกมาเป็นอย่างไรจะสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้หรือเปล่า ก็ถ้าแฟนๆมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้โพสต์นี้เลยนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานแฟนผีแดงกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ